เรือ
มื้อนี้ก็เฮ็ดหมูน้ำตกครับ ดังเตาถ่านไว้ท่าแล้ว พี่น้องปองปาย เชฟฝีมือดีครับ จาก
โอ้ย จากบ้านซีแมท
<laughs> เขาเฮ็ดจั่งใดครับ สูตรของการทำ เขาเฮ็ดแบบใดครับ
เฮ็ดหยังแบบใด
สูตรการทำ
ปรุงเครื่อง
ตัวนี้มีหยัง กระเทียม
กระเทียมกับตะไคร้
แล้วก็มีใบมะกรูด
ให้มันหอมใบมะกรูดใส่มันหอม
แตงโมนำบ่ครับ
มันหอมตัดคาว แตงโมก็หวาน
บักม่วงนำบ่
บักม่วงวิตามินซี มีดนำบ่
<laughs> มีดก็คือซอยครับ <laughs> ตัวนี้หมูหยังครับ หมูหยังครับ
พริกหมู
พริกก็แปลว่าหมูครับ ภาษาอังกฤษนะครับ
แม่น
นี่หมักกระเทียมแม่นบ่ครับ กับหยังเกาะ ใส่หยังแหน่
ใส่ซอส
ซีอิ๊วขาวบ่
รสดี
ครับ คลุกเคล้า
มักเค็มกะ
คลุกให้เข้ากัน
มักเค็มกะใส่ให้มัน
เกลือหลายๆ
เค็มจักหน่อย สูตรไผสูตรมัน
ครับ
มักไผมักมัน แซ่บไผแซ่บมัน ถ้าอยากแซ่บแฮงก็เฮ็ดกินเอง
หันมายิ้มไปเบิ่งครับ หมูน้ำตก เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งวิธีการอีกเทื่อหนึ่งครับ ตอนนี้ก็รับคลิปก่อน